เอาครับผม
ครับ
วันนี้ก็มาแอลแอร์พอร์ตนะครับ เซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะครับเดินเล่นนะครับ ยามว่างนะครับวันนี้ร้านปิดเนอะวันการนะครับเลยปาลุงชัยมาแอลนะครับ ช้อปปิ้งหรือว่าหาอย่างกินกันนะครับ อันนี้ก็มานั่งที่เซเว่นเส้น ครับผม ก็กำลังรอลุงชัยเลือกไอติมเนี่ยครับ2 ชั่วโมงไปแล้ว ยังมาได้สักอย่างเด้อ ได้หรือยัง
ได้ละ
มีไหนเอาอันไหนจะได้ห้องเปิ้ล นะ
บับเบิ้ลกัน
บับเบิ้ลกันเอากี่ลูก
ลูกเดียวพอ
ลูกเดียวอ๋อมาถึงเตื้อกินบับเบิ้ลกันแกนเดียว มีของฮานี่ผมแกนกินก่อน
มากิน ของห้าก็มี
ครับผมเดียวครับ น้องครับ รับออเดอร์หน่อยครับ บับเบิ้ลกันหนึ่งลูก
ได้เจ้า
แกนเดียวอย่า
โปรโมชั่น1แถม1อะค่ะ
อ๋อ1แถม1
มีบัตรสมาชิกด้วยไหมคะ
อ๋อไม่มีครับ
ไหนเจ้าบับเบิ้ลกันหนึ่งลูกค่ะ
ครับเอาต่อไปเลย
โอริโอบราวนี่หนึ่งโอริโอบราวนี่ค่ะ
ต่อไปเลยคุณเอก
ได้ค่ะ
เหรอรู้จักแบบสมูทตี้เลยที่เอาแบบมันบอกสมูทตี้สตรอเบอรี่สมูทตี้แหละที่เอาอ่ะ
เอา เพราะมันกินคนเดียวมัน
ครับผมเดี๋ยวคุณก็เดินเล่นโดยผมสักบึดเสมอเนาะแล้วเขาก็ไป เดี๋ยวเอวพอ ของเนาะ ก็ว่าคุณจะถ้าเดินมาไปผมจะเอารถเข็นมา จะขอความร่วมมือจาก ภาครัฐคือเอารถเข็นมาแล้วผมจะยู้คุณไปเอา
เอา
อันก็จะง่าย
เอา
ขึ้นลงก็สะดวก เอาอย่า
เอา
วันนี้ถ้าลูกค้าสมัครบัตรสมาชิกนะคะจากราคาค่าบัตร299เนาะจะเหลือ200 บาทเพราะว่าวันนี้เราสามารถเอาไอศครีม1สกู๊ปในราคา69 บาทนะคะกับซันเดย์ของลูกค้ากับสตรอเบอรี่สมูทตี้เมื่อกี้นะคะมาใช้เป็นส่วนลดค่าบัตรได้เลย
ได้เลยของพิงก็มีแล้วเหรอบัตรผู้สูงอายุใจได้เหรอถามเพื่อนนะ
มีแห้งอย่างฮะยังมาถึง60เพื่อ
อ้าวอ๋อ
เราลูกค้าสมัครกันเลยนะคะ
ทำไว้เลยบอ
ทำมาเลยเนาะ
แล้วบัตรต้องใจอย่างพ่อครับ
ขอแค่เบอร์อย่างเดียวเจ้า
อ๋อใบตายเบาอย่า
ใบตายมาเอาค่ะ
ใบตายเพิ่มเบาเจ้าเรื่อง ใบตายเบาครับผมบัตรผู้สูงอายุก็ปัจจัย บัตรมรณะก็ปัจจัย
อ๋อแล้ว ได้แค่เบอร์อย่างเดียวนะเจ้า
โอเคใจแค่เบอร์โทรอย่างเดียว อันเดียวทำเลยได้ครับผม ทำเต๊อะ
คิงมันเนี่ย
ก็ทำเนี่ย ก็บอกว่าไปทำ ถึงเวลาเฮามากิ๋นกั๋นสองคนก็ได้เหรอ มันบ่ใจ้ยาก เปิ้นแถมหื้อตวยเนี่ย หมายความว่าไอติมเปิ้นมาแก้นนึ่งเนี่ย ลูกนึ่งเนี่ย ถ้าคุณกิ๋นกำเดียวเนี่ย เสี้ยงกำเดียวนี่เสี้ยงนะ เปิ้นแถมหื้อ 10 แก่น แต่คิงต้องกิ๋นกำเดียว เดี๋ยวชายขอคิงกิ๋นหื้อหาผ่อกำ
ถ้ากิ๋นบ่ได้ ไอ้เสม กับคิง ต้องอู้คิงนี่นะ
คิงนี่มันขึ้นได้ตลอดเวลาเนาะ
มันบ่ใจ้อะ
เออ เพราะว่าเหตุผลบ่ใจ้นี่เพราะหยัง ผมอู้ผิด
เออ
ก็ว่าผมอู้ถูก ผมถามอะ
คิงน่ะมาอู้ผิด อู้ไปเลย
อ๋อ ครับผม เดี๋ยว
ใส่ไปฮากเลือดกำเดียวหมด
ถ้าน้องชอบคนหล่อ ถ้าน้องชอบคนรวย ถ้าน้องชอบการเอาใจ ตรงเลยครับ ตรงเลย คุณมาตรงเลย ตรงกันข้ามผมเลยครับ ผมมีสักอย่างอะ ลำเลย